ครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัย ถ้าพูดถึงฟุตบอลนะผมว่าก็ช่วงหลังๆนี้ก็ดีขึ้นมากนะแล้วก็คนสนใจฟุตบอลกันเยอะมากๆเลยจริงๆตั้งแต่ยุคที่คุณเนวินชิดชอบมาทำทีมบุรีรัมย์นั่นแหละแล้วก็คือยกระดับมาทำให้ มีคนดูนะในลีกในประเทศไทยเนี่ยคนดูเยอะขึ้น แม้จะไม่เต็มสนามก็ตามแต่ก็ดีขึ้นเพราะในยุคสมัยก่อนการดูฟุตบอลก็จะมีล้อมแล้มล้อมแล้มมีไม่กี่คนหรอก ก็ดูกันก็จะเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันที่ไปดูไปเชียร์ก็ยังไม่มีกองเชียร์เป็นล่ำเป็นสันแบบปัจจุบันนี้ทีนี้ก็มีการขายเสื้อมีการขายของฝากของที่ระลึกก็ดีขึ้นดีขึ้นในอดีตนะครับตั้งแต่ผมเด็กๆนะเราก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลกัน ระหว่างในเอเชียน่ะมีไทยแข่งกับลาวไทยแข่งกับ เขมร แล้วก็ไทยแข่งกับพม่า ไทยกับพม่าก็จะสูสีกันผัดกันแพ้ผัดกันชนะสมัยก่อนประตูที่โด่งดังก็คือชื่อว่าอัศวินนะ โอ้โห โคตรเท่เลย ในยุคนั้นนะถ้าเกิดคนเกิดรุ่นเดียวกับผมก็คงจะจำได้ แล้วเป็นไงเดี๋ยวนี้เป็นไง ไทยนี่เหนือกว่าพม่าเยอะเลยนะอ้าวไม่ได้ธรรมดาก็ถือว่าเป็นการพัฒนา จริงๆนะ แล้วไงต่อแล้วตอนเนี้ย ฟ้าสว่างนะมา คนที่ประกาศจะลงชิงนายกสมาคมฟุตบอลนะก็คือมาดามแป้ง เปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างเลยทีเดียว คือวงการฟุตบอลเนี่ยในยุคหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยยุคสุดท้ายเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองพวกก็คือมีคุณวรวีมกุดีนะครับกับคุณ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็มีการกระแนะกระแหนมีการขัดแย้งกันมาตลอด ก็ต่างคนต่างเก่งนะ คนที่เป็นคนประสานสิบทิศมือประสานสิบทิศก็คือมาดามแป้ง คือเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวนะแล้วเธอก็เป็นนักเลงแล้วเธอก็รวยเธอก็ประสานคนแก่สองคนเนี่ยพยายามให้มันเบาๆลงก็ทำด้วยดีแล้วในเมื่อมาดามแป้งเป็นผู้ประสานสิบทิศตอนนี้ก็จะไปเป็นยืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งไม่ว่าจะเป็นคุณวรวีมกุดีหรือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์พ่วงก็คงจะสนับสนุน น้อง นะ แล้วที่สำคัญได้คุณเนวินชิดชอบมาเป็นที่ปรึกษาสุดยอดเลยจริงๆคนนี้ก็ทุกสายทั้งบูทั้งบุญทั้งนักเลงทั้งอะไร มาร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการร่วมตัวร่วมใจกันนอกจากนั้นนะ ก็ยังดึง ชาญวิทย์พลชีวันนะครับกับปิยพงษ์ผิวอ่อนมาดูเรื่องเทคนิคสองคนนี้มีความรู้มากในเรื่องเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลเพราะเป็นทั้งนักฟุตบอลเป็นทั้งโค้ชด้วยโอ้โหประสบการณ์โชคโชนดึงมาร่วมทีมสุดยอดนะเราก็จะได้ มาช่วยทำทีมเยาวชนเพราะทีมบอลเนี่ย ที่จะไปคุยโม้ว่าบอลไทยจะไปบอลโลกอ่ะชาตินี้ก็ไม่ได้ไปหรอกถ้าเราไม่เริ่มทำทีมเยาวชนให้มันแข็งแกร่งไอ้ทีมชาติในปัจจุบันนี้หรือในปีหน้าหรือปีต่อไปไม่มีทางได้ไปบอลโลกหรอกเอาจริงไม่มีอย่าเพิ่งไปคิดฝันอย่าเพิ่งไปประกาศนะมาดามแป้งก็อย่าประกาศนะประกาศแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่าไปโม้อยู่เฉยๆทำทีมเราอะ ให้มันก้องแก้มก้อมแก้มไปก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปหรอกบอลโลกถึงไงก็ไปไม่ได้อยู่แล้วมาทำทีมเยาวชนเนี่ยให้แข็งแกร่งทุ่มทุนสร้างงบประมาณต้องใช้เยอะแยะไอ้ทีมไอ้ประเทศสำคัญสำคัญนั่นแหละเขาก็มาทำเรื่องนี้แหละครับ มาทำเรื่องนี้เรื่องทีมเยาวชนญี่ปุ่นเป็นไงแต่ก่อนญี่ปุ่นมันก็พอๆกับเรานะเดี๋ยวนี้มันห่างไกลกับเราไปลิบลับจริงๆก็เอาตัวอย่างของญี่ปุ่นมาก็แล้วกันอ้าวคราวนี้ก็มาบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติฟุตบอลไทยกันละกันว่ามีใครบ้างถ้าเกิดว่ามาดามแป้งได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลก็โอกาสเป็นก็คงจะ 99.99% นะครับถ้ามาดามแป้งไม่ป่วย ไม่เสียชีวิต หรือไม่มีเหตุอะไรที่มันร้ายแรงก็ได้เป็นแน่ คนที่มาแข่งก็เป็นสีสันเป็นตัวประกอบแล้วกัน นะครับผม มีใครมั่ง โอ้โห นี่ครับ มี คุณประวินพิรมภักดีโอ้โหนามสกุลเป็นไง ไม่ต้องพูดถึงจากเป็นประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับมีคุณอรรถพลสิงโตทองโอ้โหคนนี้เป็นรองประธานสโมสรชลบุรี FC คุณวิไลลักษณ์โหลทองนามสกุลโหลทองนี่ดังมากในวงการฟุตบอลเป็นประธานเมืองทองยูไนเต็ด พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตรเป็นประธานราชประธาน คุณอนุรักษ์นาคาสายเป็นประธานที่ปรึกษาชัยนาทฮอนบิน FC คุณทรงเกียรติลิ้มอนุรักษ์เป็นประธานประจวบ FC คุณประมูลชัยนพสุวรรณวงศ์เป็นผู้อำนวยการอาวุโสสายงานทรัพย์สินและผู้อำนวยการสายงานตลาดและสื่อสารบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่คนนี้มาด้วยคุณกิตสยาผู้มงคลสุริยะเป็นรองประธานสโมสรหนองบัวพิส FC คุณเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลเป็นประธานเมืองเลยยูไนเต็ด คุณ มิติติยภัยรัตน์เป็นประธานเชียงรายยูไนเต็ด คุณธวัฒน์นิติการจนาเป็นประธานราชบุรี FC นั่นคือกรรมการ ของ ที่จะเป็นในชุดนี้นะเป็นชุดที่มาดามแป้งเนี่ยจะสร้างขึ้นมาแล้วก็ยังมีพลตำรวจโทสำราญนวลมานะแต่ท่านนี้ไม่ได้ มีคนรู้จักในวงการฟุตบอลหรอก นะไม่รู้จักหรอกแต่ท่าน มีผลงานในด้านอาชญากรรมนะพวกยาเสพติดพวกเงินกู้นอกระบบพวกค้ามนุษย์นะท่านเป็นคนจับมาหมดแล้วก็ดึง พลตำรวจโทสำราญนวลมาให้มาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์ต่างๆลิขสิทธิ์ต่างๆไอ้ที่มันเป็นเว็บเถื่อนเว็บปลอมในวงการฟุตบอลเนี่ยที่มันทำให้รายได้เข้าสู่สมาคมฟุตบอลมันน้อยลงเนี่ยก็มาดูแลก็ถือว่าเป็นดีมทีมเลยจริงๆและอย่างมาดามแป้ง เป็นนายกฟุตบอลผมว่า ก็เหมาะสมจริงๆนะก็ต้องมาดูกันต่อไป บางทีการเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะ มันก็ทำอะไรไม่ได้มาก ใช่ปะ พอมาเป็นเบอร์หนึ่งเขาเนี่ยเราต้องโชว์ฝีมือล้วนๆคือฝากไว้ประดับโลกาคือมาดามแป้งก็มีคนเชิญไปอยู่การเมืองนู้นการเมืองนี้ เขาให้เป็นหัวหน้าพรรคเลย ฮะ แล้วเขาก็ดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยแต่ผมบอกให้ถ้ามาดามแป้งทำวงการฟุตบอลสำเร็จในยุคของท่านนะ ไม่ต้องกลัวหรอกครับ นายกรัฐมนตรีอยู่แค่เอื้อมเพราะว่าการบริหาร สมาคมฟุตบอลนะยากกว่าการบริหารประเทศอีกผมจะบอกให้นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ก็เป็นกำลังใจให้มาดามแป้งละกัน นะครับผม ซื้อหนังสือผมหน่อยครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับหนังสือเล่มนี้ราคา290 บาทซึ่งผม รวบรวมสติปัญญาประสบการณ์ต่างๆสายมูเตลูลงไปในเล่มนี้นะครับอ่านแล้วพลิกชีวิตท่านได้แน่จากลบสู่ล้านนะครับ มีเรื่องราวต่างๆในนี้แล้วก็ ติดต่อมาขอคำปรึกษาได้ในสายมูเตลูผมไม่แพ้ใครในปฏิพีนี้นะครับนอกจากอาจารย์ของผมคืออาจารย์จ้ำศรีบูรพาก็เท่านั้นเอง นะติดต่อผมได้3ช่องทางทาง Facebook ดร.กิจพลเด่นวิสัยทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์เบอร์ไอดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาถ่ายคลิปผมมีกระถางแคนตัสมาโชว์นะครับ นี่ครับ คิดดูมีขุยๆอ่ะ ฮะ มีใบเดียวในโลกอ่ะเพราะมันเป็นงาน handmade อ่ะ คิดดูอ่ะ เราขาย190 บาทอ่ะโคตรถูกเลย ไม่ซื้อ ไม่ได้นะครับเพื่อนๆช่วยซื้อหน่อยเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับคนทำ ใบหนึ่งใช้เวลา3 ชั่วโมงนะ โอ้ ซื้อไปหน่อยนะแล้วมันเป็นงานศิลปะมันไม่ใช่ เป็นงานกระถางธรรมดาครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ